อาชีพหลักคือ
อาชีพหลักก็คือทำนา อาชีพเสริมก็คือเลี้ยงหมูแล้วก็เลี้ยงงัว เฮ็ดนากะมีแต่ขาดทุนปุ๋ยก็แพง ค่าไถค่าเกี่ยว เริ่มตั้งแต่เนี่ยคิดเบิ่งนี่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 เอาหน้ายี่สิบกว่าไร่นี่หน้ายี่สิบสองยี่สิบสามไร่ขายเงินได้เจ็ดหมื่นขายเบิดหน้านี่ ราคาเขาก็บ่เป็นราคาราคาสิบบาทแปดสิบ จักว่าจ้างเขาเฮ็ดหยังแหน่จ้าง ฉีดยายาซื้อยาฆ่าหญ้าจ้างเขาฉีดก็ไร่ละร้อย บัดนี้ก็เลยว่าเออเฮ็ดตั้งแต่นาบ่ไหวดอก ลองมาหาอาชีพเสริมเบิ่ง ก็เลยมาลองเลี้ยงงัวเลี้ยงงัวบัดนี้ก็เลยมาเลี้ยงหมูกู้เงินมาเลี้ยงหมูเลี้ยงงัว งัวก็บ่เป็นราคาบัดนี้หมูก็ยังว่าบ่เป็นราคาอีก เออก็ว่าเลี้ยงงัวก็เป็นอาชีพเสริมชนิดหนึ่งงัวแต่ว่าปีหนึ่งมันก็จั่งออกลูกเทื่อหนึ่งเด้อ บาดนี้กว่าลูกมันสิใหญ่ขึ้นมาได้ปีกว่ามันก็จั่งสิพอขายแม่นบ่ก็เลยคิดว่าโอ้ไปบ่ได้ดอกไปบ่แบบนี้บ่บ่ไหวเราลองหาอาชีพที่มันว่าเออได้ได้มาไวได้เงินไวสามารถหมุนเวียนได้ไว บาดนี้ก็เลยไปกู้เงินธกสมา สองแสนห้ากู้มาเพื่อมาลงหมูแล้วก็มาสร้าง โรงเรือน เนี่ยสร้างโรงเรือนไปนี่ แสนห้าแสนหก บาดนี้ก็เหลือก็มาซื้อแม่พันธุ์ บาดนี้ก็มาซื้อรอบแรกเนาะก็มาซื้อหมูลูกหมูซื้อลูกหมูนั่น ก็ตัวละสองพัน
ขาดทุน
ขาดทุนรอบว่างหันหมูยี่สิบหกตัวออกไปเส้นค่าอาหารเขาแสนสามขายได้แสนเอ็ด บ่ได้ไรขายแนวอื่นได้นี่ บ่ได้ไรมันเป็นลูกหมูเจ้าของคันแม่นลูกหมูเขาซื้อมาคือตอนซื้อสองพันน่ะขาดบักซาสัตว์อันนี้มันเป็นลูกหมูเจ้าของ ยี่สิบหกตัวขาด คันบ่ราคาบ่ดีก็คือสิเซา เพราะว่าไปบ่ไหวกู้มาทุกอย่างแล้ว
แล้วหนี้ หนี้ล่ะคะ
หนี้ก็เพิ่มขึ้นทุกมื้อบ่ได้ไปใส่บ่ได้ไปตัดดอกบ่ได้ตัดดอกตัดต้นเพราะว่า ขายข้าวก็บ่ได้ ก็เลยว่ามีมาเลี้ยงหมูหมูนี่ก็สิบ่ไหวเลยก็สิได้เซา
แล้วงัวเด้คะ มีงัวตั้งหลายโตหมื่นโต
งัว งัวหลายโตงัวก็บ่เป็นราคาแม่ใหญ่ๆเขาก็ให้หมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นเอ็ดหมื่นสองคันตัวจ้อยเขาก็ให้หมื่นสอง ตัวใหญ่นี่เขาก็ให้หมื่นเจ็ดหมื่นแปดตัวมันม่านตัวประมาณนี้เขาก็ให้หมื่นเอ็ดหมื่นสอง ตั้งแต่ซื้อมันมานั่นน่ะ มันก็ห้าหมื่นเอ็ด โตเดียวนั่น
เราซื้อตอนสมัยงัวราคาแพง
แม่น สมัยนั้นเป็นราคาเนาะ เอื้อยก็ซื้อมา แม่หนึ่งเอื้อยก็ซื้อมา ห้าหมื่นเอ็ด อีกแม่หนึ่งเอื้อยซื้อมาแม่กับลูกกันหกหมื่นแปด
ฟังความทุกข์ยากเกษตรกรแล้ว ยังยังมีความหวังกับรัฐบาลบ่ผู้บริหารประเทศบ่อยากให้
ก็มีความหวังคิดว่าเพิ่นนี่สิช่วย แต่ว่าข่าวเท่าที่ข่าวมาเนาะ เพิ่นก็ว่าสิให้ค่าอิหยังก็ค่าไร่ละพันบ่ สิให้บ่เกินยี่สิบ
พัฒนาคุณภาพข้าวข้าวบริหาร
สิให้อยู่แค่บ่เกินคนหนึ่งบ่เกินยี่สิบไร่ ครอบครัวเรือนหนึ่ง ส่ำนั้นก็บ่ได้เฮ็ดให้ให้อิหยังดีขึ้นดอก เอาตรงตรงเลย เพราะว่ามันบ่พอฮอดไปตัดฮอดดอก ธกส
หนี้ธกสเกินสามแสนบ่
อีหลีอันนี้ เกินเลยค่ะ เกิน เกิน เกินแน่นอน
เข้าโครงการพักชำระหนี้ได้บ่คะ
เข้าบ่ได้ เข้าบ่ได้ เพราะว่าหนี้มันเกินสามแสน กู้ลงมา มาเงินมาเฮ็ดนาแม่นบ่ กู้มาเฮ็ดนา แล้วก็กู้มา อั่น เนี่ย เลี้ยงหมู อันดับแรกก็คือกู้มาซื้องัว เออ กู้มาซื้องัวก็ยังบ่พอได้ว่าผ่อนเขาไปแหน่แล้ว บัดนี้กู้มาเฮ็ดหมูนี่บ่ทันได้ผ่อนเดะนี่ เนี่ยบ่ทันได้ผ่อนบ่ทันได้ส่งเพราะว่าเราบ่มีหยังไปส่ง คิดว่าข้าวนาไปแล้วสิส่ง อ่ะ ขายข้าวก็ได้เท่านี้ได้เจ็ดหมื่นเนี่ย ทั้งขายเกี่ยวขายหยังอยู่นี่เบิด มันสิได้หยัง มันสิเหลือติล่ะ มันพออยู่บ่ ค่าปุ๋ยค่าปานนี่ฟาดเข้าไปบักสองสามหมื่นน่ะ เอาไล่เบิ่ง
อยากให้เศรษฐกิจมันดี
อยากให้เศรษฐกิจเศรษฐกิจนี่อยากให้ดีขึ้นคัก เศรษฐกิจ ตอนนี้รู้จักแล้วว่าเศรษฐกิจตกต่ำ ไปบ่ได้ ไปบ่ได้เลย หมูก็ไปบ่ได้ งัวก็ไปบ่ได้
ข้าวก็บ่ได้
ข้าวก็บ่ได้ เพิ่นมีแนวทางอยากสิช่วยหยังบ่ รัฐบาลน่ะอยากถามเพิ่นอยู่ เพิ่นสิเฮ็ดจั่งใด ชาวนาน่ะเฮ็ดนาน่ะมีแต่เป็นหนี้ดอก บ่ได้ว่านี่เลย มีแต่เป็นหนี้อย่างเดียว คันสิ่งที่เฮ็ดญ้อนหยัง ญ้อนเพราะว่าพ่อแม่พาเราเฮ็ดมาตั้งแต่ดึกดำบรรพ์ สิเซาเฮ็ดมันก็บ่แม่น เฮ็ดก็คือว่า เอ้ย คันสิว่าคือเพิ่นบอกว่าเฮ็ดพอได้กิน มันบ่แม่น สิว่าเฮ็ดพอได้กินน่ะนะ เพราะว่าเราบ่แม่นกินตั้งแต่ข้าว ทุกอย่างเราต้องใช้แม่นบ่ เราต้องซื้อทุกอย่าง บ่แม่นเราบ่ได้ซื้อ เรา เราก็เออ ก็ยังว่า เออ เราเฮ็ด เฮ็ดกิน ส่วนที่เหลือก็ว่าพอได้ขายว่ามาใช้นั่นใช้นี่ แต่ช่วงนี้บ่ บ่ บ่ บ่คือเลย ตกต่ำเลยเศรษฐกิจนี่